สวัสดีเจ้า วันนี้วันครบรอบของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะเจ้า วันนี้เปิ้นมาทำความดีกัน
ใช่ลงเนี่ยกะเดี๋ยวพกเลย
พกขึ้นมาพกขึ้นพกขึ้นไป
จับขึ้นมากระเป๋า
เดี๋ยวขาดยาวไหม
อ๋อให้ลงคนเดินน่ะ ให้ดูล้ำ
ผมมีเงินดิ้นไปดิ้นมา
ลงคนเดียวขาดของแพงดี
ลงคนเดียวได้สองแหงนี้นี่
ใส่ลงนี่เลย
วันนี้วันอย่างวันครบรอบในหลวงตายเนาะ
ไม่
เปิ้นฮ้องอย่างสวรรคต เออ
มรณกรรมก็
วันนี้ทุกคนทำความดีนะคะ
<laughs> จ้างว่า ไปจนบ่ไข่หมดแล้วนี่ไปเที่ยวก็ไปมาละ
ไอ้ยังไอ้ยังในเรารักในหลวงอ่ะ เราทำ
แล้วหวานใส่เสื้อรักในหลวงสักคนนี่
ทำดีด้วยหัวใจ
โอ้
ทำดีด้วยหัวใจ
มาลงลายเพบัส บีมนำหน้าลงไปอ่ะ
พิมพ์อยู่หน่อย
โอ้ โอ้นะตึงนะ
เออหูแล้วนะ
โอ้โอ้ โอ้นี่
ก็กลางลงอยู่อะ
เอาไต่ลงนี่
ตายลงนี่เลย
ไต่ลงมุมแม่มิม
ตายแล้ว
เอาคาดจิ้มจิ้มเนี่ยลงแพ่กะไปลงห้ามได้เออเนี่ยลงแพ่ตัวไม้นี่ลงไป
กูมันกู
จะมีกูเฮ้ย
มาตรงเพชรมาตรงเพชรบิม
ยิ่งมากลัวก้างูไอ้หนุน
บอกว่า
ทำงูขว้างมาแล้วเนาะ
ยิ้มลงมึงอ่ะ
ทำดีด้วยใจ
ไปมานี่เลย
ทำดีด้วยหัวใจ
เออ
ลงซื้อเพชรนะบิม
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
กลับมาเนี่ย
มาให้มันดีมันอันนี้นะน่ะ เพราะมันดีน่ะเพราะมันยาวลงไป
ไปปวดทางแล้วน่ะ
เออน่ะ ค่อยๆปีนต่างหากขึ้นมาแล้วมาสิม้วนขึ้นมา
หาก็คือลงแต่หางเอาตา
มันเป็นหญ้าเนี่ยมันแบบมีหาก
ไอโอน น้ำมันลึกนะ
มาไต่ซื้อไปลงเพชรมิมไปลงหั่นได้ลงเพชร
ได้ เราบางงานต่อย
บ้าน
ต่อปลาปลามันเถอะ
อ่ะอันออก
เอาไปลงข้างนี้เลย
ลงนี้ได้อะ
ใช่ก่ะ
บีบลงไป
ระวังต่อปลาปลาหมู่บ้านเถอะ
ลงไปได้นะ
เนี่ยย้อนตัวลงนั่นเลย
ระวังเขาจะเอาแก้วอย่างลงให้น่ะ
พอดีว่า
คนเดียวไม่ไปจักแฝอีก
ลงตะปูนลงปูนปลอดภัยกว่าก้า บีม
ไปลงพุ่น
ลงตะปูนปลอดภัยอันนี้อันตราย
ให้ผม
เยี่ยน เราตีปาดเลาะไปนี้ ปาดเลาะไปนี้เลยเกี่ยวกับโคมเนี่ย
นี่เอาข้างข้างข้างหนึ่ง
เออ
อ๋อปล่อยมันไหล
เอาไปขึ้น
ไม่มึงกับพัดพวกอะมันโค่นหลังพวกอ่ะเอาขาดยาวมาบีม
ขึ้นนั่นได้เหรอบ้านนั้นไปขึ้นป่ะ
มาอย่างนี้ถนน
อ๋อ
ถนน
รถจะปะ
บ้านตกข้าง เออนี่ลงน้ำเหลืองเลย มันลงขนาดอะ ทีมลงไปเดี๋ยว
นี่ก็แดงรู้แหละ
ตามใหญ่
ที่ลงดินเลาะข้างให้สูงเลยลงฮะมันสูง
โอ้ลกเหมือนกันแล้วน่ะจ้ะ
พอแล้วหน้าขวบใหญ่ เพราะยิงหายโคตรแล้ว
โอ้ไปเกิงอกมาละ
นี่มีกบอ่ะเหนือ
นี่
เนี่ย
เอาเด้อเอา เนี่ย กบ
กบก็มีเย็นเมียกลวันนั้นได้ผูกี่ตัวบ่
นี่นี่ป้านนี้ ป้านนี้เดี๋ยวเขาหน้ามาให้
ลิ้นกบอ่ะ หัวมันยิ่งไง
มันเอาปลาเลาะไปเลยดิ
โดนละโดนละ
ไปโดดไปโดดถ้าจะลงน้ำปุดบีมอันตรายไปลงน้ำปุดที่มันสะอาดสะอาดป่ะ
อ้นไปเอาที่ไหนมาอ่ะ
เทศบาล
รูปเธอเปิ้ลลงรายได้หมื่น
จะมาสองพัน
เนี่ยบอกกล้องนี่เลย
บ้านเลือกอย่างเนี่ย
มันใหม่มากนะเนี่ย
นี่เข้ามาทำความดีเพื่อพ่อ
ปาดเลาะไปเนี่ย
ปาดรอบไปเนี่ยเดี๋ยวขึ้นหน่อยเอาปากเนี่ยเมื่อกี้ออกกันอ่ะ
เอาไม้ให้ออกก่อนมาได้กันแล้วก็ได้แสงไงอ่ะ จะได้อยู่
เนี่ยลงเนี่ยนะเล็กเล็กนี่นะลงเนี่ยเนี่ยลงนี่เลยนะ ลงนี่เลย นี่ตั้งเช้าเนี่ย
มาลงตัวปูนแล้วก็เตียวมาจะปลอดภัยกว่าน่ะ
ฮะ
เตื้อเขาจะเอาอยู่หูมาขว้างนั่น
เนี่ยเราหัวเราจะลงมาหาเรื่องไปบ้าน
ตามมาเลยไปแล้ว
ใครพูดกัน เดี๋ยวก่อน
อีกะเดี๋ยวได้แสงจริงเดี๋ยวมือเอาเหล้าจริงอ้วน
ไหน
แสง
เฮ้ยขึ้นหัวเลยอ่ะ
หมดไก่ไปอัน
เพราะอย่าง
ตัวเก้าเข้าภาษาอยู่ เพิ่นบัดกินเพิ่นจะเฮือ
ไม่เอา เออเรียกหัวก่อน
ออกภาษาเจอกันเนี่ยโอ้
ไม่เอาอันนี่เป็นแรกเลยอ่ะ
เอาชนิดที่ว่า
คนละครึ่งอ่ะคนละครึ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเฮ้อ
คนละครึ่งเลย นี่ยังไม่หมดอ่ะถ้าหมดมันไม่หวานปลา
เกินมานี่มาตามเด็กอ่ะ เดี๋ยวนนท์ไหลมาก่อนเดี๋ยวไปดู
เนี่ย
เกี่ยวอยู่ที่เก่ามาแล้ว
มันงานใหญ่นะเนี่ยมันต้องเอารถเอาอย่างมันเหนียวเนี่ย
อันนี้ที่อู้นี่เงินมือเนี่ยอู้เพเนอะที่เงินส่วนกลางนะ
เงินไทย
ของเขาเนี่ยนะของเขาเนี่ย เนี่ยของผมของคุณท่านนี่
เดี๋ยวมาเอาเด้อ
เอาของ
หัวไอ้ บีมปวกปุ๊บ
เลี้ยงได้วิธีคนละครึ่ง
มาแล้วอ่ะเนี่ยบีมอยู่ฮะน่ะ
มันเหนียวมันไปขึ้นอยู่มันต้องทอดมันตัดให้แล้วก็
ที่ให้ได้ลงเลยครับ
มันนั่นเป็นขี้โคลนอ่ะเนาะมันลึกลอยไปถึงของเขาแล้วน่ะ
เที่ยวคมอ่ะ
เนี่ย
คมอ่ะฮะคมต้องเข้า
ปากกับน้อยมึงงำกับน้อย
อันนี้มีเหรอ เที่ยวไม่หายหรอพี่ เที่ยวไม่หาย
เนี่ยมี
อ๋อคือมาเนาะ อะไรอ่ะ
อัน99มี2อัน เป็น99 บาท
มาเลย มันเหนื่อยเหนื่อย
มีสองอันแล้วใครได้ มีมา เอออาชีพแล้วเหรอ
อาชีพแล้วผมก็นี่
อาชีพแล้วเหรอ
ก็กินได้
เออ
ยองมากินก็ได้ไหม คือไม่วางหนอกเดียวได้ป่ะก่อน
ตัดนกกับฟังไปเรื่อยๆบางทีตัดไปหน้าตัดมันพุดไปเลย มันตัดลามไปเรื่อยตัดไปหน้ากัน เกี่ยวให้มันพุดพุดพุดอะไรมันต้องไปแยกอย่างอื่นเกี่ยวเดินหน้าไป ไปเกาะขึ้นมาได้
มี
เอามาแน่ ไม่มาลูกอ่ะ
ไม่เลี้ยงหอม แค่เดียวแค่เนี่ยหอม เขา
มาถ่ายรูปไว้ก่อน
ถ่ายรูปกัน
เออ มาถ่ายรูปไว้ก่อนเอาเกี่ยวเพื่อ
มาถ่ายให้กับถ่ายถ่ายไผ่เดี๋ยวนะไปไล่ลงดู ก็ล่าลง YouTube อยู่
เลี้ยงกุ้งเขาอ่ะกุ้งใหญ่เลย
นี่อันนี้ YouTube นะอันนี้
มา
YouTube อันนี้ป้ายนี่ก็ได้ ป้ายอะไรก็ว่า กด
นี่ครับร้านมาโลยนะครับ
ขนุนนะครับ
มาโรยสนับสนุนทุน ของอันละอ่อนที่จะมาพัฒนาหมู่บ้านเขาเนาะร้านมาโรยสามแยกกระม่วงยังได้ก็ขอมาอุดหนุนด้วยเนื้อของมากมายครับ
กดติดตามมัน
ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ kalya ชาแนลนะครับ ขอบคุณนะครับ
มามีแห้งช่วยไปล่ามี
ครับ
ช่วยเนาะ
น้ำจิตน้ำใจเล็กน้อยครับผมขอบคุณตัวแทน
กดติดตาม
ไอโอตัวแทนเด็กๆรับแล้วครับ
ครับก็ ช่อง YouTube ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ เจ้า สุขภาพแข็งแรง